สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าโทษหนัก ท่านผู้ชมครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในการเลือกตั้งทั่วไปวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ เรียกว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งมีอยู่ด้วยกัน สาม ฉบับได้แก่ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งมีอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มาตรา พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งมีอยู่ สี่สิบเก้า มาตรา และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งมีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มาตรา ซึ่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสามฉบับนี้ ได้รับการแก้ไขเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่แก้ไขเพิ่มเติมในเรื่องระบบและวิธีการเลือกตั้ง ซึ่งมีผลใช้บังคับมาตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสามฉบับนี้ ถ้าดูแต่เฉพาะบทกำหนดโทษอย่างเดียว ก็จะเห็นได้ว่าเป็นกฎเหล็กที่มีความน่ากลัวมาก มากเสียจนไม่คิดว่าจะเป็นกฎหมายที่นำมาใช้บังคับกับผู้สมัครรับเลือกตั้ง พรรคการเมืองและประชาชนในประเทศที่เรียกตัวเองว่ามีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เพราะถ้าดูตามเนื้อหาของบทกำหนดโทษในกฎหมายของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสามฉบับแล้ว อดคิดไม่ได้เลยว่าผู้ร่างกฎหมายมองเห็นกระบวนการการเลือกตั้งเป็นอาชญากรรมทำลายชาติ มากกว่าที่จะเป็นกระบวนการที่ถือเอาการตัดสินใจของประชาชนเป็นตัวกำหนดอนาคตของประเทศ มองเห็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นอาชญากรมืออาชีพที่พร้อมจะทุจริตอยู่ทุกขณะจิต มองประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยสายตาและความรู้สึกที่เหยียดหยามและดูหมิ่นดูแคลน และที่สำคัญไม่ให้เกียรติไม่ให้ความสำคัญและไม่เคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของประชาชนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ผมจะยกตัวอย่างบทกำหนดโทษสักสี่ข้อ เพื่อแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ผมพูดไปนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ ข้อหนึ่ง ผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือผู้ใดจัดทำให้เสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้เงินหรือทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใด ให้เสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ชุมชน วัดสมาคมมูลนิธิหรือสถาบันใด จัดให้มีมหรสพหรืองานรื่นเริงเพื่อการหาเสียง เลี้ยงหรือจับรับจะจัดเลี้ยงหลอกลวงบังคับขู่เข็นคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมทั้งหมดนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจูงใจให้ลงคะแนนให้แก่ตนเอง ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใด หรือให้งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใด ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดสิบปี ข้อสอง ผู้ใดกระทำการอันเป็นเท็จเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ว่าผู้สมัครผู้ใดกระทำการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดห้าปี และถ้าการกระทำผิดดังกล่าวเป็นการกระทำผิดหรือก่อให้ผู้อื่นกระทำสนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจของหัวหน้าพรรคการเมืองหรือกรรมการบริหารพรรคการเมืองให้นำไปเป็นเหตุในการยุบพรรคการเมืองด้วย สาม ผู้ใดหรือพรรคการเมืองใดเรียกหรือรับทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใด เพื่อลงสมัครรับเลือกตั้ง หรือไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งอันก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้สมัครอื่นหรือพรรคการเมืองอื่นในการเลือกตั้งและทำให้การเลือกตั้งมิได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดสิบปีและให้ถือเป็นเหตุให้ยุบพรรคการเมืองด้วย สี่ พรรคการเมืองใดกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา หรือระเบียบหรือประกาศของคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งมีผลทำให้การเลือกตั้งมิได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม อาจถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองนั้นได้ และถ้ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าการกระทำดังกล่าวมีหัวหน้าพรรคหรือกรรมการบริหารพรรคผู้ใดผู้หนึ่งมีส่วนรู้เห็นหรือรู้แล้วไม่ห้ามปรามให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคการเมืองที่ถูกสั่งยุบมีกำหนดห้าปี ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าโทษหนักก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ